ริงแล้วคนถ้าคิดจะปลูกทุเรียนต้องดูดินเป็นด้วยว่าดินสมควรให้น้ำไหมเพิ่มน้ำไหม
ครับ อืม
ทุเรียนเขาไม่ชอบน้ำแต่จะให้เขาขาดน้ำ
ครับ
เขาชอบความชุ่มชื้น
อ๋อ แล้วหลวงพี่ใช้วิธีการรดน้ำยังไงครับนี่เห็นไม่มีสายท่ออะไรเลยครับนี่
ก็ใส่รถเข็นมาเอาน้ำออกมาจากวัดใส่รถเข็นมา
ครับระยะทางโอ้ไกลอยู่นะครับ
ระยะทางก็ประมาณ200 เมตร
200 เมตร โอ้
วันหนึ่งรถ40 ต้น เช้าเย็นเช้า20
อืม
ต้นเย็น20 ต้น
ทำอยู่องค์เดียวเลย
องค์เดียว
ครับผมอู้เอาที่แรกขุดนี่ใช้จอบขุดองค์เดียวคนเดียวไอ้ท่านเดียวเลย
ใช้เสียมขุด
ใช้เสียมขุดด้วย
ใช้เสียมขุด ขุดวันละ2 หลุม
โอ้
วันละ2 หลุม2 หลุม
วันละ2 หลุม
ทั้งหมดก็50 หลุม
สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่มาดู หลวงพี่นะครับปลูกทุเรียนนะครับเดี๋ยวความเป็นไปเป็นมายังไงนะครับเราไปทำความรู้จักกับหลวงพี่นะครับผมนมัสการครับหลวงพี่ครับ
สาธุสาธุ
ครับผม แนะนำนามหน่อยครับ
อาตมาชื่อหลวงพี่อุทัยญาณวิโร และปัจจุบันจำวัดอยู่วัด ศรีรัตนารามตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ครับผมอ๋อเดี๋ยวตอนนี้หลวงพี่เห็นว่าปลูกทุเรียน
ใช่ใช่ปลูกทุเรียน100 ต้น
ปลูก100 ต้น
ใช่ใช่
ปลูกนานยังครับนี่
ปลูกตั้งแต่เดือนกันยา ปลูกวันละต้น2 ต้น
กันยานี่เหรอครับ
กันยาที่ผ่านมา
อุ้ยก็เริ่มสวยแล้วครับนี่
ไม่ได้ปลูกเยอะปลูกวันละต้น2 ต้นปลูกไปเรื่อยๆ
ปลูก องค์เดียวเลย
เจ้า
อืม
ปลูกองค์เดียว
100ต้นปลูกทีละวันละต้น2 ต้นนี่เหรอครับ
ใช่ปลูกตั้งแต่เริ่ม
โอ้
เดือนกันยามาถึงปัจจุบันนี้แหละทุกวันนี้แหละ
ครับ
ก็ครบ100 ต้นก็ว่าจะปลูกต่อเพิ่มอีกไปอีก ด้านโน้นติดถนนน่ะ
อืมเป็นความประสงค์ของใครครับนี่
อันนี้เป็นความประสงค์ของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอลำดวน พระครูศรีสุนทร
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ครับผม
วิทยาเขตสุรินทร์
อืม คือตอนนี้คือมีแนวทางมาปลูกทุเรียน
ใช่ใช่ปลูกให้โยม
ครับผม
ดูว่าพอจะปลูกได้ไปเป็นแนวทางให้โยมแก้จนได้ไหม
ครับผมโอ้เป็น
ปลูกทุเรียนแก้จน
แนวทางใช่ไหมครับ
เป็นแนวทาง
อืมเอาที่ได้ปลูกนี่มีการโพรนดินขึ้นอะไรครับไหมครับตรงนี้
ว่าทำได้ไหม ก็มีการขุดหลุมแล้วก็ยกโคกขึ้นให้สูงยกพอประมาณ
ครับ
ให้ไม่ให้มัน ติดกับพื้นเดิมยกมันสูงมานิดนึงประมาณทักศอกหนึ่ง
อืม ครับ
ได้
โอ้เดี๋ยวเดินไปดูทางโน้นนะครับอันนี้คือปลูก ก็ไม่กี่เดือนเองเนาะครับนี่
เดือน2 เดือนได้
2 เดือน
2 เดือน
อืมแล้วมีการให้น้ำให้อะไรไหมครับนี่
ไม่ได้ ก็ให้น้ำบ้าง3 วันให้ทีหนึ่ง2 วันให้ทีหนึ่ง
ครับ เอาหลวงพี่ใช้วิธีการไหน
ต้องดูดินว่ามันดินมันสมควรให้น้ำไหมสมควรให้น้ำไหมต้องดูดินดูดินเป็นด้วย
ครับ
จริงๆแล้วคนถ้าคิดจะปลูกทุเรียนต้องดูดินเป็นด้วยว่าดินสมควรให้น้ำไหมเพิ่มน้ำไหม
ครับ อืม
ทุเรียนเขาไม่ชอบน้ำแต่จะให้เขาขาดน้ำ
ครับ
เขาชอบความชุ่มชื้น
อ๋อ แล้วหลวงพี่ใช้วิธีการรดน้ำยังไงครับนี่เห็นไม่มีสายท่ออะไรเลยครับนี่
ก็ใส่รถเข็นมาเอาน้ำออกมาจากวัดใส่รถเข็นมา
ครับระยะทางโอ้ไกลอยู่นะครับ
ระยะทางก็ประมาณ200 เมตร
200 เมตร โอ้
วันหนึ่งรถ40 ต้น เช้าเย็นเช้า20
อืม
ต้นเย็น20 ต้น
ทำอยู่องค์เดียวเลย
องค์เดียว
ครับผมอู้ถือว่าสุดยอดมากนะ
ถ้าทำหลายองค์เดี๋ยวมันจะเกี่ยงกัน
<laughs>
เดี๋ยวมึงทำบ้างกูทำบ้างมึงทำผิดบ้างกูทำถูกบ้าง
ครับ
รับผิดชอบองค์เดียวเลย
อืม ครับผมโอ้นี่100ต้นมีแต่ต้นสวยๆเนาะเอามาต้น
100 ต้น
ราคาเท่าไหร่ครับนี่ความสูงเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้ก็ประมาณเม็ดหนึ่งได้
1 เมตร้
ต นนี้ต้น200เนี่ย
ต้น200
ต้น40 บาท
โอ
ปลูก้แคะกันไปปลูกแคะไปให้มัน
เฮ้ยเขาเริ่มแตกแล้วนะครับเอาหลวงพี่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรบ้างครับนี่
ปุ๋ยยังไม่ใส่ตอนนี้ก็ประมาณเดือน
ครับ
ธันวาถึงจะใส่
อืม
ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่
ครับก็ปลูกยาวเข้าไปป่าในนู่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ยาวไปถึงโน่นนะถึงไม้ยืนต้นนะ
100ต้น
100 ต้น
โครงการก็จะปลูกเต็มนี้เลยเนาะ
ต้องดูก่อนปีนี้ว่ามัน มีอาการยังไงถ้ามันมีอาการว่ามันจะไม่รอดหรือว่า
ครับ อืม
มันไม่ สมควรที่จะปลูก ก็จะงดไว้ถ้ามันสมควรปลูกอีกก็จะขอหลวงพ่อปลูกเพิ่มไปอีกตรงโน้นที่มันเหลือไว้อีก100 ต้น
ครับผม โอ้ อีก100ต้นฝั่งนู้น
ใช่
ครับผมอู้ถือว่าหลวงพี่นี่โอ้เก่งมากๆเลยเนาะ ถือว่าทำ ท่านเดียวเลยองค์เดียวเลย
ลงเดียวเลยลองดูโยมถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ไม่ดูก็ไม่เห็น
ครับผม ครับผม
10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่ามือคำ
อืม มีการใส่สแลนไหมครับเห็นว่าอยู่ต้นนู้นใส่สแลนอยู่
ตอนนั้น ปลูกใหม่ๆก็ลองใส่สแลนดูสองหลุม
ครับ
ทีนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วก็ไม่ใส่แล้ว
ไม่ใส่แล้ว
ไม่ใส่แล้ว
โอ
คือ้ถ้ามุงสแลนหมดทั้งนี้ก็มันก็ไม่คุ้มอ่ะ
ครับ
มัน ยังไงต้นไม้มันก็ต้องอยู่กลางแจ้งกลางแดดอยู่แล้ว
ครับ
ธรรมชาติของเขา
ถ้าเขามีการทนแดดมาก็อยู่ได้ใช่ไหมครับ
อยู่ได้แต่เอามาให้เขาสู้แดดก่อนประมาณ
ดินตัวนี้เป็นดินแบบไหนครับหลวงพี่
ดินนี้เป็นดินดาด
ดินดาดเลยเหรอ
ใช่ดินดาด
ดินดาดแข็งๆแล้วนี่นะ
ดินแข็ง
ครับ
ตรงนี้จะเป็นที่แล้งมากเลย มันจะเป็นดินแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อู้ดินแข็งมากเลยเนาะ
ดินแบบนี้ นี่ เวลามัน
อืม
โดนน้ำมันก็จะค่อยๆละลายออกไป ดินดาดดินแข็ง
อืม ครับผมก็
มันแข็งมาก
ลองดูใช่ไหมครับ
ลองดู
ถ้าเกิดว่ารอดก็คือว่าเป็นทางเลือกของชาวสุรินทร์เลยเนาะ
ใช่
ของเขตอำเภอเมืองเนาะแถวนี้ก็คือยังไม่มีใครปลูกได้เนาะหลวงพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็เอามาลองดู
ครับผม นู่นก็ปลูกเข้าไปในป่านู่น
ก็ปลูก
ครับ
อันที่ปลูกก่อนมันก็แตกราก เดินรากเดินแล้วแตกยอดแล้ว
อืม
ตอนนี้จะปลูกเดือนกันยาแถวนี้ปลูกก่อนเพื่อน
ครับ ทำทีละนิดทีละหน่อย
ตัวนี้ ทำทีละเล็กทีละหน่อยวันละ โคก2โคกวันละโคก
ครับ
นี่
อ๋อวันนี้ก็แต
อันนี้ก็ปลูกเดือนกันยาเนี่ยแตกยอดแล้ว
กยอดแล้วเนาะ ครับผมก็ใช้ฟางคุม
ใช้ฟางห่มให้เขา
ครับ
ฟางมันจะคุม ห่มคุมความชื้นได้นานอาทิตย์
อืม
ใหม่ๆแล้วก็ไม่ให้น้ำเยอะ
ครับ
กลัวรากเขาเน่า ค่อยให้ไปเรื่อยๆค่อยหยอด
อืม
ประคบประหงมเอายิ่งกว่าลูกเล็กเด็กแดงอ่ะ
ครับ <laughs>
เพราะว่าดินตรงนี้มันไม่มีใครมาปลูกพืชแบบนี้ด้วย
ครับผม เอาทีแรกขุดนี่ใช้จอบขุดองค์เดียวคนเดียวไอ้ท่านเดียวเลย
ใช้เสียมขุด
ใช้เสียมขุดด้วย
ใช้เสียมขุด ขุดวันละ2หลุม
โอ้
วันละ2หลุม2หลุม
วันละ2หลุม
ทั้งหมดก็50หลุม
ครับ
ต้นละต้นหลุมละ2ต้นก็100ต้น
อ๋อคือปลูกคู่ใช่ไหมครับ
ปลูกคู่
อืม
ปลูกเขามีเพื่อนด้วย
ลึกไหมครับเวลาขุดเนี่ยครับ
ก็ประมาณ1เมตรหรือ80เซน
ความลึกเลยครับ
ความลึก
โอ้แล้วก็พูน
ประมาณ 1เมตรหรือ80เซน90เซนหรือ70แล้วแต่มันขุดได้
อืม
อันนั้นขุดยากก็ไม่ขุดลึกอันนั้นขุดง่ายก็ขุดลึกให้ยากให้รากเขาเดินได้ไง
ครับ ครับ โอ้เก่งมากๆครับเนี่ย
ถ้ารากเขาเดินได้แล้วมันก็จะ รอดแล้วทีนี้
อืมเอาหลวงพี่มีความคิดยังไงที่ให้ ท่านให้มาปลูกครับคิดว่าเอ๊ะมันปลูกได้ไหมหรือว่าทำตามประสงค์เขา
อ๋อก็อยากจะ ลองดูว่ามันจะปลูกได้ไหมเพราะว่าที่ตรงนี้มัน เป็นที่เปล่าประโยชน์ไงเอาไว้ก็เปล่าประโยชน์
ครับ
ก็เลยหลวงพ่อให้ มาลองปลูกดูว่าจะปลูกได้ไหม
ครับผม
ถ้าปลูกได้มันก็จะ ว่าบ้านเราก็ปลูกทุเรียนได้ไม่ต้องไปซื้อกินเขาไม่ต้องไปซื้อไกลไม่ต้องไปหาไกล
ครับ ครับผม
บ้านเราก็มีทุเรียนกินได้ปลูกได้กินได้
อืม ก็ได้ เงินเข้าวัดด้วยนะครับ
พอได้เงินเข้าวัดพอได้เงิน ใช้ในหมู่บ้าน
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟ
อืม
มันต้องลองดูไม่ลองไม่รู้เพราะว่าไม่คนเขาลองเขาก็บอกว่าเขาปลูกไม่เกิดปลูกแล้วมันตาย
ครับ ครับ
ปลูกแล้วไม่คุ้มไม่รอด
อืม
อาตมาก็อยากจะลองว่ามันจริงไหม
<laughs> วัดใจดูใช่ไหมครับ
วัดดู
ครับผม
ว่ามันจะสำเร็จไหมว่ามันจะได้ไหม
อืม พอเข้าไปถึงนู่นเนาะ
เข้าถึงโน่น
ครับ โอ้100 ต้น
50 หลุม
50หลุม100ต้น
ใช่วันปลูก2 เดือนอ่ะ2 เดือนเต็มๆอ่ะวันละ2หลุมขุดวันละ2หลุม4หลุมวันละโคก
ครับ2 เดือน
2 เดือน ไม่ทำเยอะนะขุด
ครับ
วันละ4หลุมวันละ2โคกขุดเรื่อยๆปลูกไปเรื่อย
อืมเหนื่อยก็พักใช่ไหมครับ
เนี่ยเราก็หยุด
<laughs>
เย็นแล้วก็ทำต่ออีก
ครับผมอืม
เราไม่ได้ตั้งตาทำอย่างเดียวทำอย่างอื่นบ้าง
ครับ
มาออกกำลังกายตอนเย็นๆ
ครับผม
ตอนเช้าๆออกกำลังกาย
อืม
แบบออกกำลังกายได้งานนะ
ครับออกกำลังกายแบบนี้ได้งานเนาะ
ใช่ ได้เหงื่อได้งานได้เหงื่อเราก็หยุดแล้วไม่ทำเยอะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรทำอีก
อืม ครับผม ครับผม
ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วจะไปเคร่งเครียดไม่ได้
ครับผม
ต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
เอาต้นพันธุ์นี่ก็คือ ญาติโยมบริจาคมาหรือว่าซื้อ
ไม่ใช่หลวงพ่อให้เงินไปซื้อมา
ทุนจากวัดครับ อ๋อได้ทุนจากวัด
ใช่ได้ทุนจากหลวงพ่อ
ครับผม เอาหลวงพ่อเห็น ท่านปลูกอย่างเงี้ยท่าน มีความรู้สึกยังไงแบบว่าโอเคไหมครับ
ก็โอเคอยู่
อืม
ท่านก็บอกว่าถ้าทำได้มันก็จะเป็นแนวทางให้โยมดู
ครับ
ถ้าทำไม่ได้ก็ แสดงว่าดินเรามันไม่ดี
ครับดินเรามันใช้ไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่
ครับผม
หลวงพ่อก็ปลูกฟักทองอยู่หลายหลุมอยู่พ่อ
ครับผม
ตรงที่ไถท่านก็ปลูกฟักทอง
อันนี้กำลังสวยเลยเนาะ
อันนี้มันกำลัง สู้แดดสู้ลมมาได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว
ครับ
เพราะว่ามัน
อืม
เมื่อก่อนมันก็หน้าฝนเนาะ
ครับ
ปล่อยเขาอยู่อย่างนี้แหละ
อืม
อย่าเพิ่งให้ปุ๋ยเขาให้เขา สู้แดดสู้ฝนสู้ลม
ครับ
ดินฟ้าอากาศ
โอ
มันต้อง
้
คู่กันดินฟ้าอากาศมันจะได้ไหม
ครับ ก็คือถ้าให้ปุ๋ยเดี๋ยวเขาจะช็อตอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ให้ปุ๋ยตอนนี้ไม่ได้ต้องสัก2-3 เดือนลากเขาเดินก็ให้ปุ๋ย
ครับผมอืม นี่ครับถือว่าสวยนะครับกำลังขึ้น หรือกำลังแตกมองมาก็ รู้อนาคตถ้าเกิดว่า เป็นสวนทุเรียนของสุรินทร์เลยนะครับเนาะเขตอำเภอเมือง ก็มีคนปลูกได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะครับอยู่ที่การดูแลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ของทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคนดูแลไม่เกี่ยวกับดิน
ครับ
มันก็ลูกเราเมียเราถ้าดูแลให้มันสวยมันก็สวย
ครับ
ดูแลให้มันไม่สวยมันก็ไม่สวย
อืม
ต้นไม้ยืนต้นทุกต้น
ครับผม
ถ้าเราดูแลสวยมันก็สวยดูแลไม่สวยมันก็ไม่สวยให้น้ำให้อาหารเขา
ครับผม อืม
ดูแลยิ่งกว่าลูกอีก
ครับ <chuckles>
แมลงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลย
ครับผมอืม
เป็นการงานปลูกทุเรียนเนี่ยปลูก100 คน จะได้10 คนนั่นแหละผม
ถึงจะรอดใช่ไหมครับถึงจะ
รอดได้10 คนนั่นแหละ
ครับผมอ๋อ
ถ้าปลูก100 คนได้100 คนเนี่ยไม่มีที่ขาย
ครับ
ความสามารถของใครของมันเฉพาะตัว
อืม ก็คืออยู่ที่ความสามารถของเราด้วยเนาะ
ความสามารถ ของเรา
ครับท้ายนี้ครับหลวงพี่อยากให้หลวงพี่เชิญชวนเกษตรกรนะครับ หันมาทำเกษตรแบบยั่งยืนนะครับขอให้หลวงพี่แนะนำหน่อยครับ
ก็ เชิญชวนญาติโยมที่ ยังท้อแท้กับ การดำรงชีวิต การดำรงชีพ ว่า เกิดมาใช้หนี้อย่างเดียว เราก็หาอย่างอื่นทำบ้างเพื่อคลายเครียด หาปลูกพืชที่ บ้านเรายังเขาไม่นิยมปลูกก็เอามาลองลงดูสัก5ต้น10ต้นใหม่ๆไม่ต้องลงเยอะ ถ้าลงเยอะแล้วมันจะ พอมันสูญแล้วก็เสียดายทั้งแรงเสียดายทั้งเงิน เสียดายทั้งเวลาเราค่อยๆ ทำไปเรื่อยๆเราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆถ้าเรายังไม่รู้ก็ต้องเรียนรู้ สิ่งไหนที่เราไม่รู้เราก็ต้องเรียนรู้สิ่งไหนที่รู้แล้วแล้วก็บอกต่อกันไป บอกเอาบุญ เราไม่หวงวิชากัน แต่ใครอยากจะมาชมก็มาชมได้ตอนนี้กำลัง เริ่ม ดำเนินโครงการของหลวงพ่อ
ครับ
กำหนดว่าสัก3 ปีถ้ามัน ได้ผลก็จะ หาที่ปลูกเพิ่มไปอีก สัก5 ไร่ 10 ไร่ไปเรื่อยๆ ปลูกผลไม้ให้โยมกิน
ครับ
ได้บุญ
ได้บุญ <laughs> ครับผม
ได้บุญ
ก็ท้ายนี้นะครับหลวงพี่ถ้าเกิดใครที่อยากร่วมบริจาคเนาะ
ใช่
สมทบต้นทุเรียน ต้นสองต้นเพื่อการทำบุญช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็โอนเข้าบัญชีก็ได้ โอนเข้าบัญชีวัดก็ได้ มาที่สวนก็ได้
ครับผมพิกัดอยู่ที่ไหนนะครับ
พิกัดอยู่ที่ ตำบลนอกเมือง วัดศรีรัตนาราม หมู่บ้านตะตึงตะไง หลังศาลสร้างใหม่ หลังศาลที่ จังหวัดสุรินทร์สร้างใหม่ ห่างจากศาลสร้างใหม่ไม่ไกล ประมาณ2 กิโลได้หรือ1 กิโลก็ประมาณไม่ถูก
ครับผม
ถ้าใครอยากมาเรียนรู้ก็มาเรียนรู้
กับหลวงพี่ได้เนาะ
ไม่ กับหลวงพี่ได้ไม่ให้เสียเงิน
ครับ
ถ้าจะเรียนรู้การปลูกทุเรียนต้องเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นจุดเริ่มต้น
ครับ
ว่าเขาปลูกยังไงเขาลงหลุมยังไงเขาทำกันยังไงเขาให้ปุ๋ยยังไง ปลูกทุเรียนเรียนรู้วันเดียวไม่รู้เรื่องต้อง3 ปีเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลวงพี่มากๆนะครับผมครับขอบคุณครับ
สาธุสาธุสาธุ